พบกับสืบสต็อก Sherlock Hoon หุ้นน่าสืบของเราในวันที่ สาม กันยายนนี้ ราคาหุ้น rebound ชัดเจนมา สองถึงสาม วันแล้ว หลังจากที่อยู่ในช่วงขาลงมานานหลายเดือน การกลับมาครั้งนี้กลับมาพร้อมกับ volume แน่นขนาด ราคาหุ้นที่เราจับตาความเคลื่อนไหวในเช้าวันนี้บวกชัดเจน ราคาเปิดที่ สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ และขยับขึ้นไปแตะได้สูงถึง สิบสามบาทสามสิบ สตางค์ หรือบวกไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มูลค่าการซื้อขายสูงราว สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับค่าเฉลี่ย ห้า วันทำการซื้อขายก่อนหน้า เรากำลังพูดถึงหุ้นบริษัทสหการประมูลจำกัดมหาชน หรือว่า ออก ที่กำลังจะได้ประโยชน์จากการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เตรียมพิจารณาปลดล็อกโครงการรถคันแรกในเดือนกันยายนนี้ ที่จะให้สิทธิ์เปลี่ยนมือได้ภายใน สาม ปี จากเงื่อนไขเดิม ห้า ปี เพื่อเป็นการกระตุ้นตลาดรถยนต์ที่อยู่ในภาวะซบเซา ผลประกอบการของบริษัทมีกำไรมาโดยตลอด สอดคล้องกับรายได้จากการประมูลรถที่เพิ่มขึ้น ล่าสุดปี ห้าเจ็ด ทำกำไรไปได้ถึง สองร้อยสอง ล้านบาท ขณะที่ หก เดือนแรกของปีนี้กวาดรายได้ไปถึง เก้าสิบหก ล้านบาท เมื่อสืบจากนักวิเคราะห์โบรกฟิลลิปประเทศไทย โดยมุมมองพื้นฐานให้ราคาเป้าหมายของปีนี้ที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ บนพื้นฐานที่ยังไม่ได้รวมกรณีปลดล็อกโครงการรถคันแรก